สวัสดีครับ ผมหยาจากเพจบ้านที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับ วันนี้พามาชมที่ดิน 6 ไร่ 44 ตารางวานะครับ อยู่ที่ตำบลนาเสียวอำเภอเมืองชัยภูมิครับผม แปลงนี้นะครับด้านหน้าจะติดทางสาธารณะ กว้าง 35 เมตรนะครับ แล้วก็ยาวประมาณ 159 เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังจะติดคลองแคนนะครับ หรือว่าลำห้วยแคนนั่นเอง ลำห้วยเส้นนี้นะครับ ผมก็จะ ไหลไปหลายที่เลยนะครับ ผมตามพื้นที่เกษตรต่างๆนะครับ ก็หลักๆเลยก็จะเป็นน้ำนะครับ ผมที่ไหลมาจากภูเขานะครับ ทำให้เกษตรกรนะครับ สามารถใช้น้ำจากลำห้วยนี้นะครับทำเกษตรนะครับ ได้ทั้งปีเลย ส่วนทางสาธารณะด้านหน้านะครับ จะอยู่ใกล้กับฝายน้ำล้นนะครับ ซึ่งตอนที่ผมไปถ่ายเนี่ยก็ประมาณวันที่ 10 เมษายนนะครับ จะมีน้ำประมาณนี้นะครับผมตลอดทั้งปีเลย ส่วนช่วงเมษาเนี่ยน้ำก็จะลดเหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็บริเวณ โดยรอบนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ เราสามารถสังเกตได้จากภาพมุมสูงนะครับ จะเป็นทั้งเถียงนานะครับ เป็นทั้งบ้านนอกดาวนะครับ มีทั้งอาศัยชั่วคราวแล้วก็อาศัยอยู่ถาวร ส่วนทางสัญจรยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ เป็นถนนดิน ซึ่งถนนดินเนี่ยค่อนข้างจะแน่นแล้วนะครับ สามารถเข้ามาถึงที่ดินนะครับ ได้ทุกฤดูกาลนะครับ รถเก๋งก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าหลุมมีเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ นี่ถ้าเกิดมองด้านหน้าที่ดินก็จะเห็นฝายน้ำล้นเลยนะครับ แนวเขตผมขึ้นไว้ให้ตอนต้นคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นที่นานะครับ ยกแปลงเลย ส่วน ด้านข้างนะครับ ก็จะมีที่ดินของเพื่อนบ้านนะครับ ที่ติดกับลำห้วยนะครับ ซึ่งที่ดินบางส่วนก็อาจจะโดนลำห้วยกัดเซาะเข้ามานะครับ แต่ว่าที่ดินเราไม่โดนนะครับ ส่วนท้ายที่ดินเราเนี่ยก็จะมีที่ดินโผล่ขึ้นมาตลอดนะครับ เพราะว่าน้ำไปเซาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดลำห้วยก็ถือว่าปลอดภัยพอสมควร แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเขตที่น้ำท่วมหรือน้ำท่วมซ้ำซากเลย แล้วก็ไม่มีประวัติน้ำท่วมย้อนหลังไปค่อนข้างนานนะครับผม ก็ พ่อแม่ปู่ย่าตายายยังไม่เคยเห็นน้ำท่วมนะครับ เอางี้ดีกว่า เป็นที่นายกแปลงเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับผม น้ำใต้ดินอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ ซึ่งติดลำห้วยลำธารด้วย แล้วก็โซนนี้นะครับไม่มีน้ำเค็มไม่มีเกลือนะครับผมดินค่าดินค่าน้ำปกติเลย สามารถ บริโภคได้ทำเกษตรได้นะครับผม ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถ นัดล่วงหน้านะครับ เข้ามาชมที่ดินหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมก็ขอฝาก การรีวิวนะครับ แล้วก็จบการรีวิวแปลงนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ